แยกร่าง พุ่งก็ไปบ้าเข้าไปบะบะบะเรียบร้อยหายตัวไม่ทันนะบอกได้เลยครับโดนซอยแบบนี้ถึงสวรรค์กันเลยทีเดียวฮะก่อนจะไปดูคลิปกันผมมีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำครับ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมร้านเติมเกมชั้นนำที่เติมเกม Mobile Legends เติมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนพร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงและยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายเติมบนเว็บรับส่วนลดสูงสุดถึง 25% ช่องทางการชำระเงินที่หลากหลายใหม่ช่องทางการจ่าย S Play Later สะดวกเติมถูกเติมไวต้องร้าน Richman Shop เลยครับ วันนี้เราก็จะไปเกรียนคนด้วยลิงนะครับเราจะไปเกรียนทั้งแชทสาธารณะด้วยลิงซุนหงอคงแล้วก็อย่าลืมกด1ไลค์เพื่อเพิ่มความเกรียนในคลิปนี้ด้วยนะพร้อมเดินทางไปชมพูทวีปแล้วล่ะเจี๊ยกอ๋อหาที่ว่างก็นะเจี๊ยกอยู่ไหนนะเฮ้เฮ้เฮ้เจอแล้วเจอแล้ว Hello
เฮ้ย
ดูเหมือนว่าจะเป็นไปตามแผนเอาล่ะเดี๋ยวผมจะทักทายเป็นภาษาลิงนะครับ
อะไรเนี่ย
โหแม่งแบลิงกูโอ้ไม่น่าร้องเจี๊ยกเลยโอ้โหพัดฉ่ำซ้ำจังรอผมแป๊บนึงหาที่เกียนกันใหม่เฮ้ยผมเจอแล้วนี่ขาด EXP พอดีด้วยฮะจินซีฮ่องเต้ เอาละผมได้มาอยู่กับจินซีฮ่องเต้ว่ะแล้วตีครบเรียบร้อยนำทีมมาด้วยซุนวูคงจินซีฮ่องเต้เดี๋ยวนะครับผมอยู่ในดงพม่าใช่ไหมเนี่ย
Oh my God!
ก็อย่างที่บอกไปผมมาเกลียนนะครับผมมาเล่นซันนะครับวันนี้นะเอาละฮะถึงปีนี้จะเป็นปีม้าแต่กูก็อยากจะเล่นลิงนะครับ ก็ เพื่อนก็หยิบมาเป็นไลลานะครับตัวนิยมของชาติพม่านะผมเห็นบ่อยมากเลยนะครับนะ MM พม่าฝั่งกูตาไหนไม่จับนี่ไม่ใช่พม่านะครับ เดี๋ยวนะกูว่าตัวละครดับหลังๆมันเริ่มแปลกๆแล้วนะนี่มันตัวยอดนิยมชาวพม่านี่วะเนี่ยอะไรอยากให้กูต้องเดาว่าป่าตัวสุดท้ายของกูมันจะเล่นอัลฟาแล้วคุณพี่จะเปลี่ยนตัวไปมาทำเพื่ออะไรล่ะครับหรือว่าคุณพี่จะแปลงร่างเป็นอัลฟาจริงๆมันอาจจะไม่ใช่หรอกเอา
เฮ้ยกูโดนเกลียนกูโดนเกลียน
โอ้ยเดี๋ยวนะผมมาเกรียนเขาหรือเขามาเกรียนกูเนี่ยเอ้า เดี๋ยวจะเชื่อ line up ทีมผมครับผมบอกได้เลยนะครับว่าก็มาดิน้องแก๊งพวกพี่ครบแล้วแก๊งตัวเกรียนใครจะไหวกับพวกพี่อะไรครับก็ต้องบอกสาเหตุเลยนะครับว่าทำไมถึงต้องเอาลิงมาเกรียนเพราะว่าลิงอ่ะมันไม่ค่อยจะเก่งต้นเกมนะครับมันต้องมีของสัก 2-3 ชิ้นนะมันเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะเฉพาะทางแต่ว่ามันก็สามารถเอามาแก้ได้สำหรับบางสถานการณ์แต่ว่าเขาก็ไม่ค่อยนิยมหยิบกันเยอะเท่าไหร่ถ้าไม่ได้เซียนจริงๆนะครับตาเนี่ยผมเจอเป็นตัวจับแล้วก็เจอทามัสแล้วก็เจอตัวที่ค่อนข้างหนีได้เร็วอย่างกับฮันโซเนี่ยคือมันเข้าออกง่ายนะครับมึงโดนกูแน่ฝั่งตรงข้ามมาน้องชาย
นะ เหมือนมึงเหวออะ
โอ้ยชนหมัดห้าหมัดว่ะโคตรสามัคคีเลยสามัคคีคือพังเอาล่ะในช่วงวินาทีแรกๆเดี๋ยวเราขอมาตัดคลิปกันหน่อยเลยแล้วกันนะครับนะ บอกได้เลยนะครับว่าทามัดมันช้านะครับ มาดิมาดิอะไรอะไรมันห้าวตั้งแต่เริ่มเลยเว้ยนะครับ เนี่ยเห็นไหมไล่มันจะเอาแต่ตูดกูเนี่ยอะไรของมึงเนี่ยนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยไม่สนอะไรแล้วเหรอวะเนี่ยจะตีแต่กู แม่งมันข้างทารุณกรรมร่างเงากูอย่างหนักโอ้โห จะรั่วเลยทีนี้นี่ไง โอ้ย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 อย่ามาใกล้ไป แต่บูทลีจากเมืองจีนมันมาช่วยผมแล้วขอบใจมากเพื่อน มึงโดนกูนี่ เอามันบูทลีโอ้โหตีสองคนเกือบจะไม่ไหวอะ มึงมาดิสองสองสองก็ดีกว่าหนึ่งแล้วแข็งแข็งตายเรียบร้อย first blood ปูตัวนี้ก็เป็นของเราแล้วนะครับผมบอกได้เลยนะครับนะคือต้องลุมนะทามัดเนี่ยถ้าตีแบบเดี่ยวๆอ่ะต้นเกมไม่เอาไม่ลงนะครับ ไม่กลับดีกว่าว่ะตัดคลิปดีกว่าแต่ว่าผมก็มองว่าลิงอ่ะมันเป็นตัวที่เก่งนะครับ แต่แบบมันไม่ได้เก่งกับตัวที่แบบโอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่จะโดดใส่กูอย่างเดียวเลยผมมองว่ามันไม่ได้เก่งกับตัวที่ damage กระจายอะ AOE เยอะๆอะวงกว้างอะไรเงี้ยแล้วก็ CC หนาๆเงี้ยว่ามันไม่ค่อยชอบนะครับลิงอ่ะถึงมันจะมีร่างแยกก็เถอะนะครับ ไม่ชอบอะดิโดนตัดทีไม่ชอบอะดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันรู้ทันว่ะ หลอกกูหลอกกูหลอกคืน แต่ก็ดูเหมือนว่าเฮียแกนะจะค่อนข้างแค้นผมเลย creep แม่งไม่เคลียร์เลยแล้วนะจะตีกูอย่างเดียวเลยนะอะไรของมึงเนี่ยนะครับมันเห็นว่า mana ผมค่อนข้างน้อยนะแต่ว่าผมก็ไม่อยากเสีย creep กองนี้ไปว่ะ เสียไปเงินก็เสียหลายบาทอยู่นะครับ แต่ดูเหมือนว่ากองกำลังเสริมแล้วจะมากันแล้วฮะ อย่าดูถูกพวกพี่พี่บอกเลยว่ามึงเดินเข้ามามึงตายแน่นอนนะมึงมาอะไรครับน้องชาย มึงลึกเกินไปแล้วอะเฮียยังไม่รู้ตัวอีก ได้เลยครับมากันแล้วครับวัยรุ่น มึงมามึงมามึงมามึงเอายังไงตายซะ ห้าวดีนัก โดนพลังมิตรภาพเข้าไปนี่กลายเป็นเคียวอันเล็กจิ๋วเลยฮะยามศึกเราลบยามสงบเราตัดคลิปเอาแล้วทามัดมันเดินอ้อมไปไหนมันไม่เห็นผมเลย เอามันเห็นกูแล้วมันเดินอ้อมทำไมอะเอาจะรั่วเลยทีนี้เอาเข้าไปมึงหลอนหมดแล้วนะครับหลอนหมดแล้วหลอกนี่หลอก ฮะแล้วเพื่อนผมเข้าไปทำจังหวะตรงนี้โอ้โหพลาดหรือเปล่าแต่ได้มาครับชู ก็ยังรอดกันมาได้อยู่ก็มาดิน้อง ชมพูทวีปนี่ไงอยู่อะไรทำอะไร จะล่วงนะมึงอ่ะ วิชาที่ข้าได้ฝึกมาจากชมพูทวีป อย่าทำเพื่อนข้า ข้าบอกได้เลย
มึงใครเนี่ย
ผมว่ามันหลอนกันไปหมดแล้วนะมันกัดร่างเงาผมไอ้นี่มันก็ดึงไม่โดนเอาดึงไม่โดนก็ทุบนี่ไงหนึ่งคิวหนึ่งคิวคิวที่สองมันต้องมาแล้วแหละจังหวะที่ทุบกระบายมาเลยฮะ ก็มาในข้าในง้อคง แล้วเหลือแก๊กเรียบร้อยครับแก๊กตัวสุดท้ายไม่ใช่แก๊กเนี่ยฟังโก้โทษที เรียบร้อยสั่งหาริมทรัพย์ฟรีหนึ่งป้อมแต่ขันน้อยก็เห็นแล้วทามัสจอมขมือบดวงดาว 1-3 ไม่ถือว่าลุมว่ะน้องมึงอึดเกินไปบะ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 เรียบร้อยดิน้องบะเข้าไป เอาแล้วฮะจังหวะสวยบะเข้าไปบะเข้าไปบะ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 เอาบะบะล่วงไปอีกหนึ่งเอาละฮะพอเริ่มมีของแรงจัดๆแล้วนะฮะตอนเนี้ยค่อนข้างที่จะแรงนะเพราะว่าเราได้ยืนซอยเยอะนะครับเมื่อกี้นะเราได้ยืนซอยยืนทุบเยอะนะครับอุ้ยอะไรเนี่ยตกใจหมดเอง
กวนตีนขมับแม่ง
ก่อนที่ข้าจะได้ไปชมพูทวีปข้าขอไปหาเจ้าก็แล้วกันไปจุ๊บปะก็แบบปะบะแข็งสองแข็งสองอย่างนี้เรียบร้อยดิเฮีย แตกคู่ดิฮะเอาแล้วดูเหมือนว่าบูทลีจะเรียกขอความช่วยเหลือไอ้ปีศาจทามัสมันมาอีกแล้วทามัสเรียบร้อยเดี๋ยวทามัสเอาละการเดินทางไปชมพูทวีปครั้งนี้ค่ะว่ามันไม่ง่ายแต่ว่าเจ้าคาริต้าไปเก็บมาได้โอ้สวยงามมากเอาละ ไปล่างเงา ตีให้หน่อยโอเคเหมือนจะเหนื่อยว่ะตรงนี้เหมือนจะเหนื่อยว่ะเหมือนจะแย่เหมือนกันว่ะ มันจะแย่นี่ โอ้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 เหมือนจะแย่ฮะออกมาก่อนแล้วกัน เหมือนจะแย่นี่ไงมาดิมึงมาดิมาดิ จะไม่รู้ซะแล้วว่าข้าเป็นใครข้าเนี่ยแหละซันวูคอง
ไอ้ยะ ซ่อมกันแก่ไปข้างเลยเนี่ย
อะไรครับไอเทมเราตอนนี้ก็3ชิ้นแล้วนะเราจะขึ้นชิ้นที่4เป็นเจาะเกาะนะผมจะออกเป็นปืนนะครับก็ซันวูคองเนี่ยเป็นตัวละครหนึ่งที่มีทั้งในนิยายจีนแล้วก็ประวัติจีนประวัติศาสตร์จีนเก่าๆเนี่ยมีเต็มเลยนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เกม MOBA หลายๆเกมแล้วก็เกมคอนโซลอ่ะหลายๆเกมก็เอามาทำเยอะมากๆนะครับสำหรับเจ้าลิงตัวนี้นะครับหลักการเล่นของซันผมมองว่ามันเป็นตัวที่เล่นง่ายแต่ถ้าคนที่เล่นเก่งๆจริงๆอ่ะ ผมอ่ะยังถือว่าไม่ได้ขนาดนั้นนะครับนะ ถ้าคนที่เขาเล่นเก่งจริงๆเนี่ย ทั้งเงาทั้งอะไรเนี่ยเขาจะจับเป็นมากนะครับมันได้เวลาออกล่าของข้าอีกแล้วก็เจอแล้วน้องนานหน้าแต่เดียวนะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะบะเข้าไป ไม่ตายไม่เป็นไรแยกร่างก็มาอีกแล้วขออนุญาตตบบ้องหูด้วยกระบองวิเศษ อ๋อ ไม่ตายกูตบไอ้นี่ก็ได้ปะบะเข้าไป เรียบร้อยไปน้องนั้นน่ะพี่ขอโทษนะเอาล่ะเกมนำทำอะไรก็เท่อ้าวไปยืนสักนิดนึงแล้วกัน เดี๋ยวมีคนหลงเชื่อเชื่อจริงด้วยเอาจับแล้วกูว่าหนักแล้วนะเอาเข้าไปนะจะรั่วเลยจับร่างเงากู นะครับก็นะ MM ฝั่งตรงข้ามเลือดโคตรโลจังหวะนี้ผมบอกได้เลยว่า หาดักตบกันได้เลยฮะหลอดเราเข้าบ้านมาแล้ว เอาล่ะ การเดินทางไปชมบูทวีปของข้าในครั้งนี้ขอสักบะได้ไหมขอสักบะสักบะหนึ่งใครก็ได้ขอสักทุบอะ ขอสักทุบนี่พี่ไปสวรรค์เลยน้องสาวเอาเลยบะเข้าไปครับเรียบร้อยน้องนาน่ามาไฟก็ต่อยังไม่หยุดยั้งบอกได้เลยว่ารอดยากกว่าเพื่อนกูรอดยากเลยครับไม่นะบูทลีไม่ใช่อย่างนั้นออกมาโอ้ no โอ้อย่านะอย่าคิดนะ ดูเหมือนว่าจะมีอาการห้าวขึ้นมาทันทีครับฝั่งตรงข้ามฮะ เดินไล่กูมาเรื่อยๆแล้วนะรอแป๊บรอแป๊บนึง ผมเห็นอะไรในแผนที่ละมันโดนผมแน่มียะแหลมมากนะครับแยกร่าง พุ่งเข้าไปบ้างเข้าไปบาบาบาเรียบร้อยหายตัวไม่ทันนะบอกได้เลยครับโดนซอยแบบนี้ถึงสวรรค์กันเลยทีเดียวฮะ วาระสุดท้ายของพวกเจ้ามาถึงแล้วเอามาเลยเฮียมา หายตัวก็โดนแล้วจังหวะนี้ผมเจอแล้วบ้าเข้าไปฮะล่วงหนึ่ง ล่วงหนึ่งมันต้องมีล่วงสองบ้าเข้าไปบ้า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 ล่วงสอง ล่วงสองแล้วอ่ะมึงตีไหวกับกูก็มาดิฮะเรียบร้อยล่วงสามอะ บอกได้เลยครับว่าเกมนี้จบแน่นอนนะแต่ขอเล่นอีกหน่อยได้หรือเปล่าอ่ะ พอดีว่าอยากจะเล่นอีกหน่อยฮะแต่ดูเหมือนว่าจะจบแล้วเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยได้ตั๋วไปชมพูทวีป เอาดาวไม่ขึ้นนะเอาดาวกูมาสักทีเวนเดี๋ยวได้ตั๋วไปชมพูทวีปแล้วโอเคก็ได้มาแล้ว MVP เอาแล้วก็ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดติดตามกันเยอะๆนะครับผมจะพยายามผลิตคอนเทนต์สนุกๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ติดตามกันไว้ด้วยนะแล้วไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม let's go.